มา
มันไปหาทางเลย
<laughs> ครับวันนี้เราเจออะไรเอ่ย หลังลายพุ้ย เดี๋ยวรอไฟแดง ไปก่อน ครับรู้สึกยังไงกับรถอีซูซุฮะ
ให้งงให้บีจะได้แบบนี้
<laughs> ว่ามันน่าจะบีบง่ายกว่าโตโยต้าไหม
น้อง
มั้ง
ให้งงให้บีจะได้
มาเลยไฟเขียวไปแล้วหาจังหวะก่อน
ให้งงให้บีจะได้ไปให้คืออยู่ไปเลย ให้แบ่งนั่งเหงาให้คือจะได้ให้บีจะได้เนี่ย
ที่แน่คือแบบ ตัวโกงเต็มตุดเลย นะจ๊ะ รถก็เยอะนะ มา เขาเงียบฮะ นิดนึง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เดี๋ยวจะดูหาต่อละ
<laughs>
หาดูกันต่อละ
ด่วนต่อละเจ้าเดินทางปลอดภัยครับผม
ต่อละ